หาครับสกูปปี้ไอ อะไรนะ
ครับ
แรงเนี่ย โอเคทำไมสกูปปี้ไอถึงมีควันเนาะ ฮะ
มันพัง
หรือว่าเขาเติม2ทีมา
ได้
<laughs> อ่ะ ถอดเลยครับ เจ้าของบอกว่าควันเยอะ ขับมาจากบ้านเหมือนกับ รถ ปรับ2ทีเยอะเลยเมื่อกี้ เจ้าของก็ขี่มาว่างั้น โอเคครับน่าจะเป็นลูกสูบแหวนวาล์ว หลวมหรือว่าน้ำมันเครื่องขาด อ่ะถอดเลย